สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนที่เขามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนาเนาะ มื้อนี้มิวหน่อยก็พามาเข้าป่าหาเห็ดมารอเบิงว่าสิมานบ่ เห็ดก็เริ่มไหว ไหวแล้วล่ะบ่มีเลยแต่ว่าฝนก็ตกมา ดินซุ่มอยู่แต่ว่าเห็ดบ่ออกเนาะ พิกัดเก่าป่าน้องจองหองไห้ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสามมิถุนายนหกห้าไปซอยหลุ่นกับมิวหน่อยว่าสิมานบ่เนาะไปจ้ะ อ้าว มึงเฮ็ดเผึ่งขาวจ้ะ เผึ่งขาวเผึ่งไข่ ดอกแรกแหกมัน สิได้แกงบ่มื้อนี้ เฮ็ดคือหายากแท้ ไปจ้ะ รอเบิ่งอีก
ฝนก็ตกอยู่ครับพี่น้อง
ฝนตกดินซุ่มอยู่แต่ว่าเฮ็ดไหวเนาะ
แม่น
ขึ้นไปหาทั้งถึง
สิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดพะลานก่อนเนาะครับ
ไปรอเบิ่งเฮ็ดขาวดินทั้งพระลานก่อน ประมาณ
เข้าป่ามาก็สวยเติบครับพี่น้อง
สิสองโมงสองโมง ไปเฮา ไปลุ้นเบิ่งอีกจ้ะ อีกดอกนึง เบิ่งไกลๆ เห็ดผึ่งขาวคือเก่า ยังแข็งงามอยู่เนาะ พิษแต่ออกหน่อยแห้ง ไป เดี๋ยวเราหาเบิ่งอีกเรื่อยๆก็สิได้มัน เห็ดขาวดินจ้ะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาหอดปลาพะลานแล้วเนาะ เห็ดขาวดินดอกแข็งงาม
มาฮอดพะลานแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวหน่อยพามา หาเห็ดพะลานครับ
หนีพอ พอ
ตอนนี้ลงมาจากพระลานแล้วนะพี่น้อง
ขึ้นไปพะลานก็บ่มีเห็ด มาเลาะเข้าป่าเห็ดกอจ้ะ ต้องมือเห็ดกอ นี่บ่
สิมีพอได้แกงบ่บุนี่พี่น้อง
นั่งนี่เห็ดสามดอก นั่นดิ แนมไปแต่ไกลๆเห็น เห็ดกอจ้ะ อืมมันคือไก่ บานเนาะ
แต่ว่าทั้งทั้งไก่มันยังงามอยู่
แม่น นี่เด้ดอกหนึ่งนี่แม่นบ่ โอ้ย
อยู่ใต้หากไม้พี่น้อง
เอาได้บ่ล่ะโอ้ ได้ซ้ำ เจ้าบ่เห็นจ้ะ โอ้ยเด้อ จ้า
ตัวนี้ก็
บานคือกัน
บานพี่น้องรังแตกหมดแล้ว
แต่ว่าแข็งอยู่เนาะ
ขาเป็นยังแข็งอยู่
แล้วเบิ่ง
เมื่อวานก็บ่ได้มาพี่น้องก็เลย บ่ได้มาเบิ่ง เห็ด
โอ้ยนี่เด้ อุ้ย
นี่พี่น้อง อยู่หน่อยพอ
นี่ เบิ่งนี่
ตูมงามๆเลย
งามแห้งจุ่ม เคลียร์เบิ่ง อุ้ยนี่เด้
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้อง
อืม จุ่มหน่อยๆค่ะนี่ โอ้นี่เด้จ้า โอ้ย
โอ้ยนี่งามแฮงพี่น้อง
งามแห้ง
สองดอกก็นำกันนะพี่น้อง
ใครตัวบ่เหยียบ เอ้าคุณ ออกอยู่ไกลๆรถ ลงรถไปไว้ย่างกาย เบิ่ง
ลงรถบ่ได้แนมเลยครับ ลงรถก็พากันย่างไปหาบ่อนที่เพิ่นเคยออก
อันนี้ก็ออก พี่จ้าอีกดอกนึง จังสียังสิว่าไข่เว้ยเฮ็ด อืม พอหุ่มละ ซ้ำนี่ก็ได้แกงแน่นี่
อืมพี่น้องข้างหลังครับ
ดอกงามแฮง
นะ
ไป หลุนเบิ่งอีกจ้ะ อีกดอกหนึง
ย่างเลยเพิ่นครับว่าหั่น
เฮ็ดตุปุอยู่ใครตัวมีหน่อยบ่เหยียบ
มันคือเป็นสีๆแนวนั้นอยู่เนาะ
ว้ายเฮ็ดยามแล้ง เฮ็ดบ่ ฝน อีกดอกหนึง แหนมแถบสิว่าบ่แม่นสีเฮ็ดก่อเนาะ เบิ่ง
สีสีแห้งครับปกติมันสิสีแดงแบบ
แดงงามเนาะ
แดงงามครับ
แดงแป๊ดเลยล่ะ โอ้ผุนดอกนึงใกล้ๆผุน เนี่ยมันจะไกลๆ นี่ปกติ
นี่ สีปกติเพิ่น
สีสีเห็ดก่อแดง อืม
ขาเพิ่นเนาะ
อืม
ขาตุปุแล้ว
ขาอวบแห้ง ไปหาหลุนมาอีกจ้ะ ดอกน้อยๆ เอาเลย อีก ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็ย่างเครื่องเดียว ดอกเป็นตาฮักแฮง มีดอกนึง
จุ่มน้อยๆครับ
เฮ้ยจะคือว่าสิออกเนาะ ไปหาเราเบิ่ง โฮมทั้งหนาเนาะว่ามี
ตอนแรกว่าสิบ่แวะเข้ามาเบิ่งเพิ่นเดะ
เดี๋ยวบ่แวะ นี่ แดงหนา ว่าเขามาเบิ่งโฮมเห็ด ผึ้งดำเป็นเห็ดแดงนะ
นี่เขามาป่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับ อั่น ป่าเห็ดก่อครับ
คำเต้นนะจ๊ะ เราเบิ่งเห็ดผึ้งดำ ผึ้งดำ สองดอก ออกไกลๆรถ อีกดอกหนึงจ้ะ ดอกงามอยู่เนาะ ลุ้นเบิ่งอีก
มันละดอกสองดอกครับ
เอาตาหน่อยมากกะสิ บ่หมานเนาะมื้อนี้ นี่จ้ะ เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งขาลายโอ้ย ดอก ออกดอกเดียวเนาะ จังได้จังออกดอกเดียวเบิ่งแน่จ้ะ ดอกบักใหญ่ๆเลย
ออกหม้องละดอกสองดอกอีหลีครับเห็ด
เบิ่ง ผลงานเฮามื้อนี้ เริ่มสิได้แกงแล้วเนาะจ้ะ ได้แกงหน่อยละไปลุ้นเบิ่งอีก ขับรถหาหมองเลย หอมไม้ให้ผึ่งดำนี่ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนนี่ นี่สองดอกนี้ก่อนก็ได้ ดอกงามอยู่เนาะ
สงสัยสิขึ้นใหม่ครับตัวนี้
มาเหมือนบ่เห็นเนาะ
มามื้อนั้นเขา เขามาแต่ว่า บ่เห็นพอดอก
นี่
อันนี้ยังได้อยู่แม่นบ่มิวน้อย
โอ้ ได้อยู่ยังแข็งอยู่ แต่ว่าแมงเจาะ ยังเอาได้อยู่นะ ไต่ดอกก็ยังงามอยู่ไป หาเบิ่งอีก มาเบิ่ง ไปถึงค่าลาย อีกดอกหนึ่ง ดอกกำผาแห้ง ดอกเฮ็ดกับตะลิตวงขนาดเบิ่ง
ออกหม้องละดอกสองดอกอีหลีครับ
เฮ็ดไหวแล้วบ่มี เฮ็ดผงดำ ดอกงามแห้งดอก อีกดอกนึงจ้ะ แกงแสบ ยำปุดปุดดีขนาด เขาเบิ่งตามไม้ที่เคยออกก็ออกหมองละดอกสองดอกเนาะ มาสรุปเฮ็ดมื้อนี้เนาะจ้ะ นี่ เบิ่งไกลๆ ถือว่าหมานอยู่จ้ะได้แกงอยู่ เฮ็ดก็ว่ายเฮ็ดก็บ่มีละจ้ะเขาป่าช่วงนี้ถือว่าได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานหลายเติบแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหายากยากออกห่างๆหมองละดอกสองดอกสามสิเก็บสามสิรวมกันมาได้เป็นแกงเนาะ พิกัดเก่าป่าน้องจองห้องไห้ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี จังได๋ก็อย่าลืมฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อย หลายๆในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ